ปลาน้อย บรรยากาศยามเบ็ดยามมื้อแลง ฝนกำลังเซาใหม่ นี่ ยามใส่เหยื่อแมงเม่า น้ำก็กำลังขึ้น พอได้กินได้อยาก มีอยู่บ่ มีอยู่บ่
บ่แม่น
แมวแมว ร้อนหลังนี่ร้อน มันมาลักตั๋วกินมันก็ไป
ฮะ
<laughs> มันมาตั๋วกินมันก็ไป อืม
นี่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 
แม่นแท้บ่นี่
นี่นั่นนั่นนั่น
นั่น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 โอ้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 นี่
ย้อนไปย้อน
ไปย้อนไปย้อน นี่ โอ้ย บรรยากาศดีหลาย งาม ตัวใหญ่อยู่พอได้ปิ้งอยู่แลงนี่ล่ะ อืม มายามไว้ มื้ออื่นก็มายามใหม่ ยามมื้อเช้ามายามใหม่ใส่ไว้ ถืกตั๋วกินอีกอยู่บ่นี่ ถืกตั๋วกินอีกแล้ว ร้อน
นี่แถวตรงนั้น
อืม ยามไป แม่นอยู่บ่
นั่นเนาะ
เออหมานเลยมื้อนี้มาอีกแล้ว นี่
อันนี้อ่อนปะเนี่ย
ปลานางแดง ปลาเนื้ออ่อน
ปลาน้ำเงิน
พอได้กินได้อยาก พอได้ปิ้ง ฟ้าก็งามเด้พี่น้อง พู้นน่ะ บรรยากาศมันดีแท้เดะ มาเด้อผู้ใดอยากล่องเรือเที่ยวแม่น้ำโขง สิพามาเลาะโขง
จบจบจบ เอาขาดวะนี่
ถืกตั๋วกิน
เย้
ตัวบักใหญ่ <laughs> ตัวบักใหญ่
เส้นลุ่มเป็นตัวใหญ่
<laughs> โอ้ย
เส้นลุ่มมีตัวใหญ่ นี่ตาลุ่นบักตาสวด